ฝนถี่หลายก็บ่ดีเนาะพี่น้อง สำหรับปลูก สำหรับเกษตรกรปลูกผัก ปลูกผักกาด ผักหยัง ผักทุกชนิดค่ะพี่น้อง เหยียบไปเลยค่ะพี่น้อง ยายไพสิไปเฮ็ดนำก่อน ปาด นี่ค่ะทุกคนกำลังทำนะคะ ทำเตรียมสิปลูกของค่ะพี่น้อง ปลูกบักแตงบักถั่วค่ะ ตอนนี้เราก็ปลูกไปแล้ว นี่กำลังเล็งคลองให้ตรงเป๊ะเลยพี่น้อง เกษตรโดยตรงค่ะทุกคน อันนี้เพิ่นจะปลูกบักแตงค่ะ ปลูกแตงนะคะ ปลูกกันค่ะทุกคน บักถั่ว บักแตง แต่ว่าสูตรแม่ป้าเราก็ฝังแบบนี้นี่ เราก็เสียบไปนะ เห็น เราว่าเอาขี้ฝุ่นฮองพื้นน่ะ เราว่า นะคะทุกคนนี่ ข้างสวนเกษตร ป้าเราปลูกแตง ป้าเราปลูกแตงพี่น้อง บ่ได้ปลูกยากเลยนะ ปลูกข้าว แต่กี้เพิ่นเอาเม็ดหยอดแบบนั้นล่ะพี่น้อง เอา ยายไพก็บ่ฮู้ว่าเราปลูกบักถั่วแบบใด เราปลูกแบบใดเบิ่งแหน่ สิได้เป็นบทเรียนนำอาจารย์ใหญ่แล้ว ต้นเป็นหยัง ยายไพก็สิมาเอาอีกคลิปหนึ่งค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ได้คลองหนึ่ง นี่ค่ะทุกคนกำลังทำนะคะ ทำเตรียมสิปลูกของค่ะพี่น้อง ปลูกบักแตงบักถั่วค่ะ ตอนนี้เราก็ปลูกไปแล้ว นี่กำลังเบิดแล้วค่ะ นี่บ่ทันได้ลงมือ ตัวนี้ก็แตง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคลอง ห้าคลองตัวนี้ คลองนี่เพิ่นก็สิปลูกบักแตงพี่น้อง นี่ เพิ่นเอาหญ้า เพิ่นเอาปุ๋ย เอาขี้ไก่หว่านลงแล้วนี่ เบิดแล้วค่ะ นี่บ่ทันได้ลงมือ ตัวนี้ก็แตง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคลอง ห้าคลอง แต่ว่าสูตรแม่ป้าเราก็ฝังแบบนี้นี่ เราก็เสียบไปนะ เห็น เราว่าเอาขี้ฝุ่นฮองพื้นน่ะ เราว่า นะคะทุกคนนี่ ข้าง เล็งคลองให้ตรงเป๊ะเลยพี่น้อง เกษตรโดยตรงค่ะทุกคน อันนี้เพิ่นจะปลูกบักแตงค่ะ ปลูกแตงนะคะ เบิดแล้วค่ะ นี่บ่ทันได้ลงมือ ตัวนี้ก็แตง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคลอง ห้าคลองสิปลูกข้าว แต่กี้เพิ่นเอาเม็ดหยอดแบบนั้นล่ะพี่น้อง เอา ยายไพก็บ่ฮู้ว่าเราปลูกบักถั่วแบบใด เราปลูกแบบใดเบิ่งแหน่ สิได้เป็นบทเรียนนำอาจารย์ใหญ่แล้ว ต้นก็บ่ยากพี่น้อง แม่นเบิดเด้อค่ะ นี่เด้อ สิลง หม่องหั้นเพิ่นก็เอาเสียกเล็งไว้พี่น้อง เพิ่นเสียกเล็ง เบิดแล้วค่ะ นี่บ่ทันได้ลงมือ ตัวนี้ก็แตง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คอง ห้าคองสิบักถั่วเบิดบ่ป้า โอ้ ใส่บักถั่วเบิดเลยพี่น้อง บัดลาวเป็นหน่วยยายไพก็มาเก็บ แล้วก็ส่ง แล้วก็หาขาย แถวบ้านเฮานี่บ่ ฝนถี่หลายก็บ่ดีเนาะพี่น้อง สำหรับปลูก สำหรับเกษตรกรปลูกผัก ปลูกผักกาด ผักหยัง ผักทุกชนิดค่ะพี่น้อง เสียบขุมไปนี่ค่ะพี่น้อง ยายไพเราไปนั่ง ไปยืนเสียบเป็นเม็ดเป็นเม็ดไปว่า ถ้าฝนเร่งหลายก็ปลูกบ่ค่อยดีปานใด ต้องรอช่วงระยะให้ฝนนี่ คลองนี่เพิ่นก็สิปลูกบักแตงพี่น้อง เพิ่นเอาหญ้า เพิ่นเอาปุ๋ย เอาขี้ไก่หว่านลงแล้วนี่ กำลังลง กำลังเตรียมมือ เตรียมพี่น้อง ขายหลายรอบแล้วเด้นี่ เริ่มใหม่เด้นี่พี่น้อง มื้อวานนี่ฝนตก งดซะก่อนนะคะทุกคน เบิ่ง เราขุดแล้วเด้นี่ เราทำคลองไว้แล้ว บัดมันเป็นปูกันค่ะทุกคน บักถั่ว บักแตง แต่ว่าสูตรแม่ป้าเราก็ฝังแบบนี้นี่ เราก็เสียบไปนะ เห็นบ่ เราว่าเอาขี้ฝุ่นฮองพื้นน่ะ เราว่า นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนกำลังทำนะคะ ทำเตรียมสิปลูกของค่ะพี่น้อง ปลูกบักแตงบักถั่วค่ะ ตอนนี้เราก็ปลูกไปแล้ว นี่กำลัง สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งแม่ป้าเราปลูกบักถั่วพี่น้อง ปลูกบักถั่วแบบง่ายเลยเนี่ย เอา เฮ็ดคือสมัยอันปลูกข้าวเนาะตะกี้ เสียบขุมไปนี่ค่ะพี่น้อง ยายไพเราไปนั่ง ไปยืนเสียบเป็นเม็ดเป็นเม็ดไปว่า แล้วปลูก ทั้งพุ้นก็แม่นเบิดเลยพี่น้อง ทั้งพุ้นก็ข้าวโพด บักเขือ บักพริก อยู่ทางฝั่งพุ้นมีสองฝั่งนะคะทุกคน เตรียมแล้วปลูก ทั้งพุ้นก็แม่นเบิดเลยพี่น้อง ทั้งพุ้นก็ข้าวโพด บักเขือ บักพริก อยู่ทางฝั่งพุ้นมีสองฝั่งนะคะทุกคน เตรียมต้นเป็นหยังยายไพก็สิมาเอาอีกคลิปหนึ่งค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ได้คลองหนึ่ง เล็งคลองให้ตรงเป๊ะเลยพี่น้อง เกษตรโดยตรงค่ะทุกคน อันนี้เพิ่นจะปลูกบักแตงค่ะ ปลูกแตงนะคะ แล้วปลูกทั้งพุ้นก็แม่นเบิดเลยพี่น้อง ทั้งพุ้นก็ข้าวโพด บักเขือ บักพริก อยู่ทางฝั่งพุ้นมีสองฝั่งนะคะทุกคน เตรียมสวนเกษตร ป้าแล้วปลูกแตง ป้าลาวปลูกแตงพี่น้อง บ่ได้ปลูกยากเลย ปลูกกันค่ะทุกคน บักถั่ว บักแตง แต่ว่าสูตรแม่ป้าลาวก็ฝังแบบนี้นี่ ลาวก็เสียบไปนะ เห็นบ่ ลาวว่าเอาขี้ฝุ่นฮองพื้นน่ะ ลาวว่า นะคะทุกคนนี่ค่ะ ฝนถี่หลายก็บ่ดีเนาะพี่น้อง สำหรับปลูก สำหรับเกษตรกรปลูกผัก ปลูกผักกาด ผักหยัง ผักทุกชนิดค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งแม่ป้าลาวปลูกบักถั่วพี่น้อง ปลูกบักถั่วแบบง่ายเลยเนี่ย เอา เฮ็ดคือสมัยอันปลูกข้าวเนาะตะกี้ เหยียบไปเลยค่ะพี่น้อง ยายไพสิไปเฮ็ดนำก่อน ป้านี่ คลองนี่เพิ่นก็สิปลูกบักแตงพี่น้อง เพิ่นเอาหญ้า เพิ่นเอาปุ๋ย เอาขี้ไก่หว่านลงแล้วนี่ สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งแม่ป้าลาวปลูกบักถั่วพี่น้อง ปลูกบักถั่วแบบง่ายเลยเนี่ย เอา เฮ็ดคือสมัยอันปลูกข้าวเนาะตะกี้ เล็งคลองให้ตรงเป๊ะเลยพี่น้อง เกษตรโดยตรงค่ะทุกคน อันนี้เพิ่นจะปลูกบักแตงค่ะ ปลูกแตงนะคะ ละค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เหยียบไปเลยค่ะพี่น้อง ยายไพสิไปเฮ็ดนำก่อน ป้านี่ คลองนี่เพิ่นก็สิปลูกบักแตงพี่น้อง เพิ่นเอาหญ้า เพิ่นเอาปุ๋ย เอาขี้ไก่หว่านลงแล้วนี่ ปลูกกันค่ะทุกคน บักถั่ว บักแตง ถ้าฝนเร่งหลายก็ปลูกบ่ค่อยดีปานใด ต้องรอช่วงระยะให้ฝนกำลังลง กำลังเตรียมมือเตรียมพี่น้อง ขายหลายรอบแล้วเด้นี่ เริ่มใหม่เด้นี่พี่น้อง มื้อวานนี่ฝนตก สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งแม่ป้าลาวปลูกบักถั่วพี่น้อง ปลูกบักถั่วแบบง่ายเลยเนี่ย เอา เฮ็ดคือสมัยอันปลูกข้าวเนาะตะกี้ สวนเกษตร ป้าลาวปลูกแตง ป้าลาวปลูกแตงพี่น้อง บ่ได้ปลูกยากเลย นั่นก็บ่ยากพี่น้อง แม่นเบิดเด้อค่ะนี่เด้อ สิลง หม่องหั้นเพิ่นก็เอาเสียกเล็งไว้พี่น้อง เพิ่นเสียกเล็ง แต่ว่าสูตรแม่ป้าลาวก็ฝังแบบนี้นี่ ลาวก็เสียบไปนะ เห็นบ่ ลาวว่าเอาขี้ฝุ่นฮองพื้นน่ะ ลาวว่า นะคะทุกคนนี่ค่ะ บักถั่วเบิดบ่ป้า โอ้ ใส่บักถั่วเบิดเลยพี่น้อง บัดลาวเป็นหน่วยยายไพก็มาเก็บ ลาวก็ส่ง ลาวก็หาขาย แถวบ้านเฮานี่บ่คุ้ม เหยียบไปเลยค่ะพี่น้อง ยายไพสิไปเฮ็ดนำก่อน ป่าต้นเป็นหยังยายไพก็สิมาเอาอีกคลิปหนึ่งค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ได้คลองหนึ่ง เหยียบไปเลยค่ะพี่น้อง ยายไพสิไปเฮ็ดนำก่อน ปลาละค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย คลองนี่เพิ่นก็สิปลูกบักแตงพี่น้อง เพิ่นเอาหญ้า เพิ่นเอาปุ๋ย เอาขี้ไก่หว่านลงแล้วนี่ ต้นเป็นหยังยายไพก็สิมาเอาอีกคลิปหนึ่งค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ได้คลองหนึ่งก็บ่ยากพี่น้อง แม่นเบิดเด้อค่ะนี่เด้อ สิลง หม่องหั้นเพิ่นก็เอาเสียกเล็งไว้พี่น้อง เพิ่นเสียกเล็ง ต้นเป็นหยังยายไพก็สิมาเอาอีกคลิปหนึ่งค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ได้คลองหนึ่ง สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งแม่ป้าลาวปลูกบักถั่วพี่น้อง ปลูกบักถั่วแบบง่ายเลยเนี่ย เอา เฮ็ดคือสมัยอันปลูกข้าวเนาะตะกี้ ฝนถี่หลายก็บ่ดีเนาะพี่น้อง สำหรับปลูก สำหรับเกษตรกรปลูกผัก ปลูกผักกาด ผักหยัง ผักทุกชนิด